นักเศรษฐศาสตร์นะครับก็เสนอแนะให้การวางนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่นะครับควรเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญรวมถึงระบบสาธารณูปโภคเพื่อสร้างความสามารถการแข่งขันในระยะยาวขณะที่โครงการประชานิยมควรเป็นโครงการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ประชาชนมากกว่าการแจกเงินชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพานิช
การยุบสภาเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ ซึ่งช่วงการเกิดสุญญากาศทางการเมือง ก่อนจะมีการจัดตั้งรัฐบาล และวางนโยบายบริหารประเทศ ในระยะสั้นอาจเห็นเม็ดเงินสะพัดในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นมูลค่านับหมื่นล้านบาท ที่น่าจะช่วยพยุงเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าได้ แต่การวางนโยบายเศรษฐกิจในระยะยาว นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ออกมาเสนอแนะว่า ภายใต้เศรษฐกิจโลกที่ยังมีความเปราะบาง การพึ่งพาการส่งออกคงทำไม่ได้มาก ดังนั้นหลายนโยบาย รัฐบาลต้องเร่งทำควบคู่กัน โดยเฉพาะการลงทุนภาครัฐ ในโครงสร้างพื้นฐาน เร่งการลงทุนระบบโลจิสติกส์ การปรับปรุงกฎระเบียบที่เอื้อต่อการลงทุน รวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษา การแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งทั้งหมดจะช่วยเพิ่มความสามารถการแข่งขันของประเทศในระยะยาว และที่สำคัญต้องมีนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชันเพื่อให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่
สิ่งที่สำคัญมากคือข้อมูลณตอนนี้เนี่ยประชาชนที่มีรายได้ไม่ค่อยสูง มีสถานภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็ยังมีความเปราะบาง การฟื้นตัวนั้นยังไม่โดดเด่นไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงที่จะชะลอได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องทำเนี่ยก็คือแนวทางในการที่จะเน้นในเรื่องของการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายที่ ดูแลในเรื่องของการก่อสร้างนะครับในเรื่องของการสร้างถนนหนทางรถไฟนะครับตลอดจนในเรื่องของโลจิสติกส์เนี่ยยังเป็นนโยบายที่สำคัญ
อย่างไรก็ตามในข้อเสนอแนะไม่ได้ปิดกั้นการวางนโยบายประชานิยม เพราะมองว่าหลายโครงการเกิดประโยชน์กับประชาชน แต่รัฐบาลควรเลือกโครงการที่สร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับประชาชนอย่างเหมาะสม
นโยบายประชานิยมที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยนะครับก็คือการมอบสวัสดิการและมอบรายได้ให้กับประชาชน โดยที่เป็นการสร้างงานสร้างฐานสร้างอาชีพเนี่ยผมคิดว่านโยบายแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยก็ไม่ควรปฏิเสธนะครับ เช่นสมมติว่าเราจะมีลักษณะของการที่จะมอบเงินกอง เงินทุนก้อนหนึ่ง เพื่อจะพัฒนาอาชีพของบุคคลในพื้นที่ต่างๆเช่นเหมือนกับกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือกองทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนสร้างสรรค์ที่ เศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรที่จะสร้างเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีกระบวนการการทำงานที่ ต่อเนื่องดีพอคือให้ ชาวบ้านเนี่ยได้ใช้เงินนะครับและสร้างประโยชน์ให้กับตัวเขาเอง
ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายธีรชัยภูวนาถนารานุบาลมองว่าควรใช้โอกาสของการยุบสภาครั้งนี้นำไปสู่การวางกรอบกติกาอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมก่อนจะมีการเลือกตั้งใหม่เพื่อป้องกันการดำเนินนโยบายที่ไม่ถูกต้องและนำไปสู่การชุมนุมทางการเมืองซ้ำรอยแบบเดิมอีกซึ่งหลังจากนี้ควรนำข้อเสนอจากทุกฝ่ายมาพิจารณาอย่างเหมาะสมเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดจารุวรรณ อิ่มยิ่งพานิช NBT News Focus
พรรค